9 วัคซีนที่ผู้อยู่กับ HIV ต้องรู้จักฟังโปรบีเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณอยู่กับ HIV นะคะเขาบอกว่าคุณก็ยังควรได้รับการป้องกันการติดเชื้ออื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่อะไรพวกนี้ คือนั่นเพราะว่าเราเนี่ยมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะ เราก็เลยจะไม่สามารถต่อสู้กับโรคบางโรคได้นะคะ เพราะว่า CD4 เราเนี่ยอาจจะต่ำไปนะคะ วัคซีนเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกนะ วัคซีนนี่ก็สามารถช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยนะคะต่อสู้กับการติดเชื้ออื่นๆได้นะคะ เราก็มาดูว่าวัคซีนเนี่ยที่ผู้อยู่กับ HIV เนี่ยควรจะรู้จัก 9 ตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เราไปหาหมอเนี่ยเราควรจะต้องได้รับวัคซีนแบบนี้บ้างนะคะ ถ้าคุณมี CD4 ที่สูงกว่า 200 นะคะ คุณควรจะต้องได้รับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นพวกคอตีบไอกรนบาดทะยักต่อไปก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องปอดอักเสบ เรื่องวัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบ โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะ เพราะว่าผู้ที่อยู่กับ HIV เนี่ยก็จะติดเชื้อทางปอดทางอะไรนี้ได้ง่ายนะคะ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคการหลังแอ่น อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่ แต่มันก็มีวัคซีนที่จะช่วยดูแลนะคะ ตัวถัดไปก็คือไวรัสตับอักเสบ B Hepatitis B นะคะ ถัดไปก็คือ HPV วัคซีนเนี่ยมันจะป้องกันมะเร็งปากมดลูกหรือโรคที่เกิดขึ้นจากการมีเพศสัมพันธ์นี้นะคะ MMR นี่ก็จะเป็นวัคซีน 3 ตัวนะคะ คือจะเป็นพวกคางทูม พวกหัดเยอรมันอะไรแบบนี้ แล้วตัวที่ 8 เนี่ยนะคะก็คือวัคซีนอีสุกอีใสนั่นเองนะคะ อันนี้สำหรับผู้ที่มี CD4 เกิน 200 นะ แต่ถ้าเกิดผู้ที่ CD4 ต่ำกว่า 200 ค่ะ ถ้า CD4 ต่ำกว่า 200 เนี่ยเขาก็บอกว่าฉีดได้แค่บางตัวนะ อย่างวัคซีนเชื้อเป็นเนี่ยก็อาจจะอันตรายสำหรับผู้ที่มี CD4 ต่ำ เพราะว่าเราภูมิคุ้มกันตกนะคะ ถ้าเกิดฉีดวัคซีนเชื้อเป็นเข้าไปเนี่ยแทนที่จะป้องกันนะกลับกลายเป็นติดเชื้อโรคกลายเป็นป่วยไปได้นะคะ ก็จะต้องมีการดูแลตรงนี้ แล้วเขาก็บอกว่าการฉีดวัคซีนต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ คือพอฉีดไปแล้วเนี่ยหลังฉีดแล้ว 14 วันนะมันถึงจะแบบมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาเต็มที่นะคะ ยังไม่ใช่แบบฉีดปุ๊บแล้วมันภูมิคุ้มกันมันขึ้นเลยนะ ตัวที่ 9 ก็คือโควิด -19 นั่นเอง ตัวที่ 9 นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยหลายท่านคงจะไปฉีดกันแล้วไปรับกันแล้วนะคะ ถ้า CD4 เกิน 200 นะคะ ก็คือไปรับได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างที่บอกนะคะ ถ้า CD4 ต่ำกว่า 200 แล้วก็อาจจะมีโรคฉวยโอกาสหรือโรคประจำตัวอะไรบางอย่างที่เกิดจาก HIV นะคะ ก็อาจจะต้องรักษาตรงนั้นก่อน แล้วก็ให้ CD4 เพิ่มขึ้นเกิน 200 ก่อนถึงจะรับวัคซีนโควิด -19 ได้นะคะวีมีตัวช่วยเรื่อง CD4 มาให้ค่ะวันนี้นะคะ คือการที่ ร่างกายเราเนี่ยถ้า CD4 ต่ำเราก็จะป่วยง่าย แถมฉีดวัคซีนรับวัคซีนอะไรก็ไม่ได้ด้วยนะคะ เรามาทำ CD4 ให้สูงกันดีกว่าค่ะ บีได้แนะนำอาหารเสริมรูปแบบเจลนะ ให้กับผู้ที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยมานานเป็นเกือบ 10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ผลล่าสุดเลยนะว่าทานเนี่ยไป 1 เดือนนะคะ CD4 เพิ่มจาก 359 เป็น 436 อันนี้ 1 เดือนนะคะ อันนี้เขาดูแลตัวเองดีด้วยนะเขาออกกำลังกายทุกวันนะคะ ทานอาหารดีมีประโยชน์อะไรเงี้ย แล้วก็ทานยาต้านตรงเวลาทุกวัน ถ้าคุณสนใจนะคะว่าอยากเพิ่ม CD4 ด้วยสารอาหารธรรมชาติแบบนี้ที่แบบทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ รสชาติอร่อยเนี่ย ก็ติดต่อโปรบีได้นะคะที่ Line ID นะคะ @gelhappy นะคะ หรือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ทักทายปรึกษาบีได้นะคะ เป็นความลับนะคะบีก็ให้คำปรึกษามามากมาย ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของโปรบีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย